ผมทำงานมาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเป็นแบบอาจารย์ เราก็จะได้ฟังแบรนด์ของหลายๆคนนะครับที่มาเล่าให้ฟังอยากจะบอกว่าอย่าทำเลยอย่าผลิตเลยผลิตแล้วกลัวเจ๊งกลัวเจ๊งอยากให้อยู่เฉยๆวันนี้มารวมให้ฟังนะครับว่าลักษณะแบบไหนบ้างหรือ mindset แบบไหนบ้างที่ฟังปุ๊บรู้สึกว่าเจ๊งแน่นอนครับข้อแรกคนประเภทที่คิดว่าการยิง ad คือยาวิเศษถ้าเราเราไปคุยนะครับกับคนที่เขายิง ad จริงๆเวลาฟังเราอาจจะเห็นว่าผลลัพธ์เขาดีแต่ต้องไปถามว่าเวลาเขาทำงานเขาทำอะไรบ้างเขาทำคอนเทนต์เท่าไหร่นะครับเขาวางแผนยังไงเขาทำ ad กี่ตัวเขาลงเงิน ad ไปเท่าไหร่แล้วได้กำไรเท่าไหร่แล้วคุณจะรู้สึกว่ายิง ad ตอนนี้นะครับมันคือการดึงหาโอกาสสร้าง traffic เข้ามาให้ได้ยอดขาย แต่ว่ามันไม่ใช่ยาวิเศษว่าโหยิง ad เก่งอย่างเดียวปุ๊บแล้วยอดขายคุณจะปังเป็นไปไม่ได้สำหรับยุคนี้ครับข้อ สอง มือใหม่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะขาดทีมแล้วก็ค่อนข้างเมินไปก็คือการงกกับคอนเทนต์นะครับหลายๆคนเนี่ยบอกฉันก็ไปถ่ายแบบ product มาแล้วถ่ายโปรไฟล์ถ่ายพรีเซนเตอร์อะไรมาแล้ว แต่ผมจะบอกว่าภาพและวิดีโอนะในสตูทั้งหมดส่วนใหญ่ไม่ทำยอดขายครับแต่ว่าคอนเทนต์ที่มัน work แล้วก็ที่ทำยอดขายจะเป็นคอนเทนต์ที่คุณทำต่อเนื่องมาอาจจะอาจจะวิดีโอก็ได้นะใช้อินฟลูเอนเซอร์ทำก็ได้จะตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่ความต่อเนื่องมันต้องมี เพราะว่าเราต้องเน้นจำนวนในการที่เราจะ test หาตัวไหนที่ทำให้มันเกิดเงินจริงๆ เกิดยอดขายจริงๆซึ่งคอนเทนต์ที่มันแป๊กกับคอนเทนต์ที่มันปังคุณอัดเงินเท่ากันชีวิตนี่คือยิ่งกว่าสวรรค์กับนรกฮะข้อ สาม ต่อให้คุณมีเงินถุงมันถังแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเอาเงินจ้างเอาจ้างคนยิง ad จ้างกราฟิกฟรีและจ้างคนทำวิดีโอผมบอกเลยว่าเจ๊งฮะเพราะว่าต้นทุนพวกนี้นะครับมันเยอะมากๆมันลงคอนเทนต์เยอะมากบางแบรนด์เขาลงวันละ สามสี่ คอนเทนต์เขาทำเองหรือเขามีทีม in-house ทำให้มันประหยัดลงไปได้มากนะครับคิดดูถ้าคุณจ้างฟรีแลนซ์ทุกอย่างมันจะเหลืออะไรแล้วก็บางคนเนี่ยชอบคิดว่าเอ้ยจ้างเอเจนซี่มายิงจ้างที่ปรึกษามายิงแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาจะแก้ปัญหาแต่ละจุดที่ปรึกษาคอยแนะนำให้กับคุณแต่เขาไม่ได้มาช่วยคุณทำงานจริงๆเอเจนซี่ช่วยคุณยิง ad แต่คอนเทนต์เนี่ยเขาไม่รับผิดชอบนะครับคุณต้องทำเองดังนั้นอย่าคิดว่าการมีเงินจ้างทุกคนแล้วมันจะปังคุณต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยนะครับข้อ สี่ เน้นจำนวนผลิตที่ถูกที่สุดดังนั้นเงินคุณจะไปกองกับสินค้ามันจะไม่เหลืองบมาทำการตลาดยิง ad เค โอ แอล ทำโปรโมชั่นอะไรแล้วแต่คุณมีต้นทุนสินค้าเท่าไหร่ค่าการตลาดควรกันไว้อย่างน้อยหนึ่งต่อหนึ่งโอ้บางคนเนี่ยซัดไปนะครับค่าสินค้าหมดเลยซึ่งช่วงแรกถ้าคุณจุดไฟไม่ติดมันก็ยากที่แบรนด์มันจะรอดครับข้อสุดท้ายเป็นการพนันแบบหนึ่งการจ้างพรีเซนเตอร์หรือ เค โอ แอล แพงๆที่มันเกินงบของคุณนะฮะผมถามเลยถ้าจ้างเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณมีเงินเหลือในการทำการตลาดอื่นไหมคำตอบคือไม่มี เค โอ แอล อาจจะดังมีความน่าเชื่อถือคำถามคือเขาจะโปรโมทให้คุณกี่วันครับกระแสมันจะเกิดอยู่กี่อาทิตย์ครับที่เหลือหลังจากนั้นเป็นเรื่องของคุณแล้วนะครับว่าคุณจะทำการตลาดยังไงเพื่อทำให้เกิดกระแสต่อเนื่องถ้าคุณจุดติดแล้วคุณมีงบเหลือทำอย่างอื่นหรือเปล่าถ้าไม่มีนะครับผมบอกเลยว่ามันจะหักขึ้นมันก็ลงแป๊กไปเลยทันทีนะทำให้เงินที่คุณจ่ายไปก้อนใหญ่มันกอบโกยไม่ได้คุ้มค่ากับเท่าที่คุณลงทุนไปครับลองฟังคลิปนี้สัก สามสี่ รอบนะครับว่าคุณมีอาการในข้อไหนหรือเปล่าที่สุ่มเสี่ยงถ้ามีข้อเดียวแล้วผิดทางมากๆเนี่ยเจ๊งได้เลยนะครับลองปรับ mindset กันดูนะครับเพราะว่าผมเจอเจ้าของแบรนด์มาเยอะแล้วครับแล้วก็ถ้าฟัง mindset บางอย่างเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาทำต่อจริงเลยครับ